สวัสดีค่ะ วันนี้มี ห้า กิจกรรมเพิ่ม ไอ คิว ลูกขวบปีแรกนะคะ พัฒนาการสมองที่ดีของลูกล้วนมาจากคุณพ่อคุณแม่เป็นคนสร้าง ไอ คิว ให้ลูกน้อย มาเริ่มต้นง่ายๆกับ ห้า กิจกรรมเพิ่ม ไอ คิว ลูกที่รับรองเลยว่าถ้าลูกน้อยได้ทำกิจกรรมที่มีการกระตุ้นกระบวนการคิด การลงมือทำและแก้ปัญหา ไอ คิว ลูกจะกว้างไกลแน่นอน ไอ คิว ย่อมาจาก Intelligence Quotient หมายถึงความสามารถทางเชาวน์ปัญญา โดยการโดยจะแสดงออกให้เห็นผ่านพฤติกรรมต่างๆ ซึ่งขวบปีแรกถือเป็นโอกาสทองที่คุณพ่อคุณแม่จะส่งเสริม ไอ คิว ลูกน้อย เริ่มต้นง่ายๆกับ ห้า กิจกรรมที่รับรองเลยว่าถ้าลูกน้อยได้ทำกิจกรรมที่มีการกระตุ้นกระบวนการคิด การลงมือทำ และท้าทายการแก้ปัญหา ไอ คิว จะกว้างไกลแน่นอนค่ะ ห้า กิจกรรมเพิ่ม ไอ คิว ได้ผล หนึ่ง การต่อบล็อกไม้ ฝึกการวางแผน ลูกจะได้รู้จักคิด การแก้ปัญหา ฝึกการยืดหยุ่น ความคิดและวางแผนเป็น นอกจากนั้นยังเชื่อมความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกอีกด้วย สอง คณิตคิดเร็ว การนับเลขหรือจำนวนสิ่งของรอบตัวลูกสามารถประยุกต์เล่นได้ทุกที่ จะช่วยฝึกความคิดกระตุ้นความจำ รวมถึงฝึกการช่างสังเกต สาม เกมจับคู่ ฝึกความเชื่อมโยง กิจกรรมนี้ฝึกการสังเกตลักษณะรูปทรงสิ่งของสีสันต่างๆ และแยกแยะความแตกต่างของสิ่งของ ทั้งยังสามารถฝึกความคล่องตัวลูกน้อยได้อีกด้วย เพราะถ้าคุณแม่ลองให้ลูกวิ่งหยิบสิ่งของไปกองรวมกัน หรือเพิ่มเงื่อนไขท้าทายมากขึ้นเรื่อยๆ ลูกน้อยจะรู้สึกสนุกสนานมากขึ้น สี่ บทบาทสมมุติการเล่นบทบาทสมมติเป็นกิจกรรมหนึ่งที่มีส่วนช่วยฝึกจินตนาการและการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวได้อย่างอิสระ ทั้งยังฝึกการแก้ปัญหา การอยู่ร่วมกับผู้อื่น เขาจะได้อยู่กับผู้คนอื่นในสังคมได้ ห้า ระบายสี การหัดให้ลูกวัยนี้ระบายสีนอกจากจะฝึกกล้ามเนื้อมือแล้ว ยังต่อยอดให้ลูกได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ สีสันต่างๆที่ลูกระบายยังสะท้อนลักษณะนิสัย และพฤติกรรมการแสดงออกของเขาขณะนั้นด้วยนะคะคิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ